สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับชินยนต์อะไหล่เช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาพบกันในวันที่สายฝนพรำเลยนะครับผมพอดีฝนเพิ่งตกหยุดไปนะฮะก็เลยมาทำคลิปให้กับคุณ FC และลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งในเพจ Facebook นะครับและ YouTube ของผมนะฮะก็ได้ดูได้ชมสินค้าใหม่กันนะครับตัวนี้เพิ่งมานะครับเพิ่งเปิดตู้มาลงวันนี้สวยๆเลยนะครับพอดีฝนเพิ่งหยุดไปนะฮะเลยมาถ่ายทำคลิปกันได้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นคานหน้านะครับคานหน้า L นะครับผมคานหน้า L แต่ว่ามันไม่ใช่ L ธรรมดานะครับผมตัวนี้เป็นสเปคนอกนะฮะจะมาพร้อมกับดิสเบรกนะครับนี่นะฮะจะเป็นระบบดิสเบรกนะฮะซึ่งบ้านเราไม่มีนะครับบ้านเราจะเป็นดรัมเบรกธรรมดานะฮะตัวนี้จะเป็นสเปคนอกนะครับเป็นญี่ปุ่นนะครับ ฮะตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกคู่หน้าเลยนะฮะเนี่ยสวยๆเลยนะครับมาเดิมๆกิ๊บๆเลยนะฮะก็สามารถวางแทนคานดรัมเบรกของบ้านเราได้เลยนะครับผมนะฮะก็แทบจะไม่ต้องดัดแปลงเลยนะฮะก็มีแก้ไข นิดๆหน่อยๆนะฮะกระทะล้อนี่ใส่กันได้พอดีนะครับผมกับพวก L 4 ล้อนะครับหรือว่า NKR นะฮะก็สามารถจะใส่ได้พอดีเลยนะครับผมไม่ต้องแปลงนะครับรูกระทะล้อใส่กันได้เลยนะฮะน็อตล้อก็ใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับก็สามารถใส่ได้เลยความกว้างเท่ากันนะครับผมลูกหมากก็มีแถมมาให้แล้วนะครับหรือว่าบางทีถ้าเป็นลูกหมากเดิมอาจจะใส่ได้พอดีนะครับถอดลูกหมากตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ได้เลยนะฮะถ้าใส่ไม่ได้เราก็มีลูกหมากให้นะครับแถมมาให้เลยนะฮะไปถึงก็ไปตัดต่อใส่กับลูกหมากเดิมได้เลยนะครับสำหรับสายดัดแปลง นะฮะท่านใดที่อยากได้เบรกที่ดีกว่าเดิมนะครับอยากได้เป็นแบบดิสเบรกนะฮะซึ่งบ้านเราเนี่ยสเปคจะตามหลังญี่ปุ่นอยู่นะครับยังเป็นระบบดรัมเบรกอยู่นะฮะซึ่งเมืองนอกเนี่ยเขาไปเป็นดิสเบรกกันหมดแล้วนะครับผมนะบ้านเรายังไม่มีใช้นะครับนะถึงเป็นรุ่นใหม่อย่างพวก NLR นี่ก็ยังเป็นดรัมเบรกกันอยู่นะครับนะตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับเป็นสเปคนอกเลยนะฮะก็ระบบเบรกเนิบๆเลยนะฮะ เป็นดิสเบรกนะครับผมขนาดใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะฮะเนี่ยนะใหญ่พอๆกับจานดรัมเบรกเลยนะครับใหญ่กว่ารถกระบะธรรมดาเรานะครับผมนะท่านใดที่คิดว่าดรัมเบรกเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับอยากได้เป็นดิสเบรกนะฮะก็กำลังหาอยู่นะครับก็คันหน้าตัวนี้นะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมท่านใดจะไปใส่4 ล้อ L นะครับผมหรือว่าจะดัดแปลงใส่รุ่นอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ขนาดความกว้างของมันนี่อยู่ประมาณ1.50 เมตรนะฮะมันจะสามารถใส่กับรถ4 ล้อกลางทั่วๆไปได้หมดทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น L ไม่ว่าจะเป็นไดน่านะฮะหรือว่าเป็นมิตซูนะครับผมพวกแคนเตอร์นะครับถ้าเป็น4 ล้อกลางเนี่ยเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับขอให้เป็นน็อตล้อเบอร์23นะครับนะเราสามารถใส่กันได้นะครับแต่ยกเว้นพวกตระกูลไดน่านะครับตระกูลไดน่าเนี่ยน็อตล้อเขาจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะครับก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นอีซูซูเนี่ย จะใส่ได้พอดีเลยนะครับผมกระทะล้อเราไม่ต้องแปลงเลยนะครับเอากระทะล้อของL ธรรมดาหรือพวก NKR นะครับ NLR เนี่ยใส่ได้หมดเลยนะเนี่ยสามารถจะใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงกระทะล้อความกว้างของฐานล้อก็อยู่เท่ากันเท่ากับของเดิมนะครับผม นะก็เรียกว่าวางทีเดียวจบเลยนะครับ สวยๆเดิมๆกิ๊บๆมันจากญี่ปุ่นเลยนะ ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตู้มานะครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับ ปกติจะมาเป็นดรัมเบรกนะครับเนี่ยดรัมเบรกจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะตัวนี้จะเป็น Isuzu Buddy นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากนะครับก็เป็นบัดดี้สำหรับใส่อีแตนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดรัมเบรกนะครับ ก็เรามาที่พระเอกของเรากันก่อนนะครับ ผมนี่นะพระเอกของเราก็คือดิสเบรกตัวนี้นะฮะเป็นสินค้าใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยขายเป็นพวกตระกูล บัดดี้นะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ เป็นล้อเล็กนะฮะใส่ล้อขอบ14เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ นะก็ได้ รับความนิยมอย่างดีนะครับ จากคุณลูกค้านะครับ สั่งซื้อกันไปจนหมดเลยนะฮะตอนนี้หาของไม่ได้เลยนะครับ ผมพอดีมีตัวนี้เข้ามานะครับ ก็เลยมานำเสนอลูกค้านะครับ ท่านใดที่อยากได้เบรกดิสเบรกนะฮะ แบบเดิมๆนะครับสวยๆนะครับจบๆนะครับใส่ใช้งานได้นะครับเบรกดีนะฮะก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ ผมนะเปิดตู้มาสวยๆเดิมๆนะครับสภาพกิ๊บๆเลยนะฮะดำๆเงาๆเลยนะ ที่เห็นเป็นเปียกๆนี่คือฝนตกใส่นะครับ ผมพอดีของเพิ่งมานะครับ ฝนตกใส่นะครับพอดีฝนหยุดปั๊บผมเลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ ผม นะหากท่านใดหาอยู่ก็มาจัดกันได้เลยนะครับ ที่ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทดนะฮะช่องทางการติดต่อก็โทรศัพท์ 0817303512 นะครับ หรือว่าจะแชทมาพูดมาคุยในเพจ Facebook ของผมก็ได้ครับ ชื่อเพจ Facebook ของผมก็ชินยนต์อะไหล่ด่านขุนทด นะหรือว่าท่านใดไม่สะดวกเล่น Facebook นะครับ ก็ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ add ไลน์มาที่ เบอร์โทรศัพท์ของผมเลยนะครับ 0817303512 นะครับเลือกเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็สามารถ add ไลน์กันขึ้นมาได้เลยนะครับ เพิ่มเบอร์ของผมลงไป นะครับผมนะเพิ่มเบอร์ไปปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เป็นชื่อของผมนะฮะก็ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ครับ หรือท่านใดอยากมาดูมาชมตัวจริงที่ร้านก็มาได้เลยนะครับร้านของผมอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะฮะก่อนนะฮะของดีมีสวยๆอย่างนี้มาอยู่ไม่นานนะครับ ผมคิดว่าแป๊บเดียวก็คงจะมีคุณลูกค้ามารับไปดูแลนะครับผมนะฮะก็เอามาลองตลาดดูก่อนนะครับ ว่าเราจะได้รับความนิยมกันไหมนะฮะก็ถ้าได้รับความนิยมเดี๋ยวผมจะทำเข้ามาอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ ผมนะฮะก็ขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ